แพทย์ศิริราชอัปเดตอาการโควิดของผู้ว่าสมุทรสาครลุ้นกลับมาหายใจได้เองปลัดคนสนิทบวชให้เพื่อต่อชะตา สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีเรื่องอัปเดตอาการล่าสุดของผู้ว่าจังหวัดสมุทรสาครที่ตอนนี้ยังรักษาอาการโควิด -19 อยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชอาการล่าสุดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ที่คลิปนี้ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ติดตามและส่งกำลังใจให้ผู้ว่าสมุทรสาครที่ติดเชื้อโควิดจากการปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่องที่โรงพยาบาลศิริราชจะมีการแถลงอีกครั้งพรุ่งนี้หมอยังติดตามอาการอย่างใกล้ชิดความคืบหน้าอาการป่วยติดเชื้อของนายวิรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครซึ่งยืนยันพบเชื้อโควิดตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมาและย้ายมารักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชกรุงเทพผ่านมาร่วมเดือนแล้วโดยเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแพทย์ศิริราชเผยว่ายังอยู่ในขั้นวิกฤตที่ต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดแพทย์ห่วงการทำงานของปอดซึ่งถูกทำลายไปจากโควิดพยายามรักษาให้สามารถหายใจได้เองล่าสุดเมื่อคืนวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมานายแพทย์นิติพัฒน์เจนสกุลหัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและวัณโรคภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลโพสต์ Facebook ว่าอาการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครขณะนี้ยังคงทรงตัวคณะกรรมการแพทย์มีการประชุมติดตามความคืบหน้าของอาการกันทุกวันเมื่อสามารถทำการบำบัดรักษาระบบการหายใจให้มีประสิทธิภาพจนมั่นใจดีแล้วสัปดาห์หน้าคงเริ่มกระบวนการฟื้นฟูสภาพต่อเนื่องเพื่อการกลับมาหายใจได้เองอย่างเพียงพอ อย่างไรก็ตามในวันจันทร์ที่ 25 มกราคมทางโรงพยาบาลศิริราชจะรายงานอาการของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครอีกครั้งขณะที่มีรายงานด้วยว่านายอภิชาติศรีเหลาหรือปลัดตะเลขาของผู้ว่าวิรศักดิ์เป็นปลัดคนสนิทของนายวิรศักดิ์ได้อุปสมบทเพื่ออุทิศบุญต่อชะตาให้กับนายวิรศักดิ์หายป่วยจากโรคภัยด้วยขอขอบคุณภาพและข้อมูลจาก Facebook เอกปทุมรัฐด้วยนะครับและขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจากไทยทีวีสีช่อง 3 ขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้อีกครั้งจาก PPTV HD 36 และนี่ก็เป็นการอัปเดตอาการล่าสุดของผู้ว่าจังหวัดสมุทรสาครที่ยังมีอาการทรงตัวซึ่งจะมีการแถลงข่าวจากศิริราชอีกครั้งในวันจันทร์นี้นะครับเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ว่าหายป่วยโดยเร็วและกลับไปปฏิบัติหน้าที่ได้ดังเดิมโดยไวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ